คุณเคยรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามรบที่มองไม่เห็นข้าศึกกันบ้างไหมครับ คลิปนี้คือคู่มือถอดรหัสที่จะช่วยให้คุณเข้าใจพฤติกรรมของตลาดผ่านแนวความคิดของตลาดกระทิงและตลาดหมี เพื่อที่คุณจะสามารถก้าวสู่การเป็นนักลงทุนเชิงรุกที่สามารถทำกำไรและบริหารความเสี่ยงได้ในทุกสภาวะตลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเริ่มจากศูนย์อย่างมีแผน ตอนเข้าใจตลาดกระทิงและตลาดหมี ทำไมต้องรู้จักกระทิงและหมี ตลาดการเงินคือสนามรบที่มีเพียงสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือกระทิง อีกฝ่ายหนึ่งคือหมีและที่เราเปรียบเทียบว่าเป็นสัตว์ทั้งสองตัวนี้ก็มาจากทิศทางการโจมตีของพวกเขานั่นเอง กระทิงจะขวิดขึ้นก็หมายถึงตลาดขาขึ้น ส่วนหมีเวลาโจมตีนั้นจะตะปบลงก็หมายถึงตลาดขาลง ตลาดกระทิงเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส ลักษณะของตลาดประเภทนี้ก็คือราคาหุ้นส่วนใหญ่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนมีความเชื่อมั่น เราจะเห็นสัญญาณได้จากเศรษฐกิจโดยรวมจะเติบโต อัตราการจ้างงานสูง บริษัทมีกำไรดี กลยุทธ์ที่แนะนำในช่วงตลาดกระทิงนั้นก็คือเน้นการเข้าซื้อและการถือครอง หาจังหวะเข้าลงทุนในหุ้นที่มีแนวโน้มการเติบโต ตลาดหมีนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ลักษณะของตลาดหมีคือราคาหุ้นส่วนใหญ่จะปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น สัญญาณเตือนก็คือเศรษฐกิจจะชะลอตัว หรือเข้าสู่ภาวะถดถอย อัตราการว่างงานสูงขึ้น นักลงทุนรีบเทขาย กลยุทธ์ที่จะแนะนำในตลาดหมีก็คือเน้นการบริหารความเสี่ยง ชะลอการลงทุน หรือหาโอกาสในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สรุปความแตกต่างและกลยุทธ์ที่ใช้ ตลาดกระทิง ทิศทางราคา ขึ้น ความรู้สึก มั่นใจ กลยุทธ์ ซื้อและถือ ตลาดหมี ทิศทางราคา ลง ความรู้สึก กลัว กลยุทธ์ ตั้งรับ ชะลอการลงทุน การเข้าใจตลาดเพื่อเป็นนักลงทุนเชิงรุก การเข้าใจวัฏจักรตลาดไม่ได้หมายถึงการทำนายอนาคตได้ แต่คือการเตรียมพร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าตลาดจะอยู่ในช่วงไหน คุณก็สามารถเป็นนักลงทุนที่อยู่รอดและเติบโตได้ ตอนนี้คุณคิดว่าเราอยู่ในตลาดกระทิงหรือตลาดหมี มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ